สวัสดีครับเกษตรตามฝันครับผม พี่น้องครับพี่น้องเคยได้ยินไหมครับว่าถ้าต้องการให้ข้าวมีน้ำหนักนะครับ ผมให้ใส่ธาตุอาหารตัวหลังเยอะๆนะครับ นั่นก็คือโพแทสเซียมนั่นเองนะครับ พี่น้องบางคนถึงกับขนาดใส่ปุ๋ยสูตรศูนย์หกสิบเลยนะครับในนาข้าวนะพี่น้อง ความจริงแล้วนะครับโพแทสเซียมนะครับ มันจะ ช่วยในการสะสมอาหารอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังในคลิปนี้นะครับ พี่น้องครับ สารอาหารที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ ผม เขาจะถูกลำเลียงนะครับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชนะครับ ผมแล้วก็จะไปสะสมนะครับในรูปของรวงข้าวนะครับ ในช่วงที่ข้าวตั้งท้องนะครับ แต่ว่านะครับ กลไกการทำงานของโพแทสเซียมมันมีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผม จะอธิบายให้อย่างชัดเจนนะครับ พี่น้องติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับ พี่น้องครับสารอาหารที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ ผมเขาจะลำเลียงไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นข้าวนะครับ ผมโดยใช้ท่อลำเลียงอาหารนะครับ ที่เรียกว่าโฟลเอมนะครับ ซึ่งสิ่งที่เขาลำเลียงนะครับ ก็คืออาจจะเป็นสารละลายน้ำตาลนะครับ ผมนั่นก็คือน้ำตาลบวกกับน้ำนั่นเองนะครับ ผม ครับสิ่งที่เขาลำเลียงไปนะครับ แต่ว่านะครับ พี่น้องอาจจะมีคำถามว่านะครับ แล้วมันจะเข้าไป ยังเซลล์ของพืชได้อย่างไรนะครับ ผม เดี๋ยวผมขออนุญาตวาดรูปเซลล์ให้พี่น้องดูนะครับ อันนี้คือโครงสร้างของเซลล์โดยคร่าวๆนะครับ พี่น้องแต่ว่านะครับผมจะพูดถึงเฉพาะนะครับ ธาตุโพแทสเซียมนะครับ มันเกี่ยวข้องอะไรกับการดูดซึม อาหารเข้าไปในเซลล์นะครับ ผมก็คือโพแทสเซียมนะเขาจะอยู่ที่ เยื่อหุ้มเซลล์นะครับเยื่อหุ้มเซลล์จะทำหน้าที่ในการ เป็นตัวควบคุมการเข้าออกของสารอาหารนะพี่น้อง โพแทสเซียมก็คือจะช่วยในการควบคุมการเข้าออก สารต่างๆในเซลล์นะครับ ผม โดยจะเริ่มกระบวนการการเคลื่อนย้ายสารเข้าไปในเซลล์อย่างนี้นะครับ ก็คือโพแทสเซียมนะครับเขาจะเคลื่อนย้ายเข้าไปในเซลล์นะครับ พี่น้อง ครับผม เพื่อที่จะทำให้ความเข้มข้นของสารละลายที่อยู่ในเซลล์นี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ผม ครับก็คือเขาจะควบคุม ความเข้มข้นของสารเองนะครับ แล้วทีนี้นะครับ น้ำและก็น้ำตาลนะครับ จากภายนอกนะครับ ผมจะเข้าไปละลายนะครับทำให้ เหมือนกับเข้าไปเจือจางนะครับ พี่น้องให้ความเข้มข้นของโพแทสเซียมนะครับ ที่อยู่ด้านในนี้ลดลงนะครับเขาเรียกกระบวนการนี้เขาเรียกว่ากระบวนการออสโมซิสนะครับ พี่น้องเป็นภาษาทางวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วทีนี้ เมื่อน้ำตาลกับ น้ำนะครับ เข้าไปในเซลล์นะครับ เขาจะเคลื่อนย้ายกลับออกมานอกเซลล์นะพี่น้อง เพื่อจะทำให้หยุดกระบวนการการ เข้าไปของน้ำแล้วก็น้ำตาลนะครับ พี่น้องไม่ให้มีปริมาณมากเกินไปนะครับ พี่น้อง ครับผมพูดง่ายๆก็คืออ่าถ้าต้องการให้สารเข้าไปในเซลล์นะครับ เขาก็จะทำให้เซลล์นี้มีความเข้มข้นมากๆนะครับ เพื่อให้น้ำนะครับที่มีน้ำตาลอยู่ไหลเข้าไปในเซลล์นะครับ พี่น้อง ครับ แล้วทีนี้เมื่อไหลเข้าไปมากๆนะครับ เขาก็จะกลับออกมาด้านนอกนะครับ เพื่อเพื่อรักษาสมดุลนะครับผม อ่านี่ก็จะเป็นเหตุผลนะครับ ว่าทำไมโพแทสเซียมนะครับ ถึงมีบทบาทสำคัญนะครับ ในช่วงที่ข้าวตั้งท้องนะครับ ก็คือเขาจะทำหน้าที่ควบคุมนะครับ ปริมาณ น้ำตาลนะครับ ที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ ให้เข้าไปสะสมในเซลล์ได้นะครับ ผมเพราะฉะนั้น ข้าวนะครับในช่วงข้าวที่ข้าวตั้งท้องนะครับ โพแทสเซียมนะครับ ก็จะมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอจบไว้เท่านี้นะพี่น้องผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ผมครับ สวัสดีครับผม